สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเติมเกมออนไลน์ก็ขออนุญาตฝากร้านสปอนเซอร์ของช่องเราด้วยนะครับร้าน Cookie Land Shop ให้บริการเติมเกม Cookie Run และเกมมือถืออื่นๆเติมได้รวดเร็วทันใจปลอดภัยและที่สำคัญเลยคือประหยัดกว่าคุณเติมเองแน่นอนนะครับผมเองก็เติมกับร้านนี้นะหากใครสนใจเนี่ยสามารถกดไปได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผม Glock Kingdom กันนะ ก็วันนี้นะครับเป็นวัน re-rank และนี่ก็เป็นโค้งสุดท้ายและเหลือเวลาอีกประมาณ6นาทีนะครับ นี่ประคอง rank ไว้ที่680 <laughs> คือเดือดมากซีซั่นนี้ โหทุกคนดูนะครับนี่เกาหลีมาวะ เกาหลีเขามามากนะครับแล้วก็พี่คนไทยก็อยู่อันดับประมาณอันดับ5นะที่เหลือก็เป็นเกาหลีซะส่วนใหญ่แล้วก็มา15เลยแล้วก็ ว่ากันไปนะครับ ถือว่าเท่านี้ก็โอเคแล้ว ผมก็ไม่ลุยต่อแล้วนะครับนี่ก่อนหน้านี้คือไปเจอแล้วก็ไปตีมาแม่งแพ้ว่ะ <laughs> และส่วนใหญ่นะครับทุกคน ท้ายซีซั่นนี่ Black Pearl เพียบ อย่างที่คิดไว้เลยว่ามันจะต้องมาตีเราเนี่ย คนนี้แม่งล่อไป3ดาวนะครับอย่างสุด <laughs> เฮ้ย447นี่ว่า47นะคนนี้ 4,700 ผมว่าน่าจะหวดได้เดี๋ยวค่อย อันไหนๆก็มีตั๋วแล้ว ดองไว้แล้วก็ไม่ค่อยได้กดนะครับ <laughs> ขี้เกียจเล่นช่วงนี้ก็ไม่ค่อยจะว่างด้วยก็เลยปล่อยเลยตามเลยคือ เมื่อตอนเช้าเนี่ยอยู่อันดับประมาณ420 กว่าๆนะครับแล้วก็พอมาเล่นตอนเย็นเนี่ยล่วงไป900เลยนะเดือดจริง แข่งกัน อย่างเถื่อนอย่างเถื่อน เดี๋ยวก็จะแจกทีมที่ใช้เบื้องต้นละกันนะครับแล้วก็ วันนี้จะมีการรีวิว Kingdom Pass ได้ไหมตานี้แตกไหม เฮ้ยไม่แน่นะ <laughs> รอเฉยนิดเดียวลุ่มสมบัติแว่นตาห้ามให้บลาวตาย ทำดี ผมไม่ได้ตีทุกทีมนะครับยิ่งช่วงนี้ต้องเลือกตีมากๆไม่ได้แต้มลดเพราะว่าเขามาตีเราเท่าไหร่หรอกลดเพราะเราตีพลาดเองนะครับเมื่อกี้ก็จะเห็นว่าเราแพ้ไปนะ โอเค ในช่วงนี้ที่เจอ Black Pearl อ่ะส่วนใหญ่จะเจอมากับไอ้เจ้า AK นะครับแล้วก็มากับทีมตีไวซึ่งเก่งมาก มีไหมเนี่ยไม่กล้าตีเลยเอาตรงนะครับไม่ตีนะรอรีอย่างเดียวแล้ว <laughs> เสียวเสียว663นะครับเหลือเวลาอีก4นาทีไปดูทีมกันดีกว่าทีมป้องกันที่ผมมองว่ามันโอเคสำหรับผมนะครับเคยทำคลิปไปแล้วมันก็ยังคงใช้งานได้ดีอยู่นี่แล้วก็นี่นะครับ ส่วนใหญ่จะกัน summon ได้แล้วก็ยื้อเสมอได้บ่อยเหมือนกันรวมไปถึงทีมที่แบบ ทน damage ได้ไม่นานเนี่ยทีมเราจะได้เปรียบนะครับท็อปปิ้งตามนี้เลยสมบัติก็ตามนี้ ใช้ตี summon ได้นะอย่างที่บอกที่เป็น ทีม summon ฉลามทีม summon ไอคันช็อกโกชิปอะทีมนี้ตีได้หมดนะครับ อันนี้ไม่ได้ใช้แล้วในเซิร์ฟนี้นะก็ไม่ต้องไปดูอันนี้เป็นทีมของคุณพิกซี่ก็เพิ่งจะทำคลิปไปแต่เดี๋ยวดูอีกรอบละกัน cool time นะครับ นี่เน้นๆเลย ฉลามก็เป็นลดความเสียหาย เฮ้ยไม่ใช่ฉลามสิไอ บราวชูก้านะครับนี่ลดความเสียหายแล้วก็ความเร็วการโจมตีฉลามก็ลดความเสียหาย cool time แล้วก็เอสเปรสโซ่เป็นโจมตีนะครับแล้วก็นี่ทีมเขาดีมากต้องบอกต่อ ผ้าคลุมลง2ตัวนี้ส่วนบัฟฟินองเซียนะครับลงไปที่เอสเปรสโซ่ ต่อไปทีมนี้ไม่ค่อยได้ใช้แล้วก็ข้ามไปละกันอันนี้เอาไว้ตีทีมฉลามนะครับตอบโจทย์มากท็อปปิ้งก็ไม่ต้องดีด้วยเห็นไหมใส่ 40% เอง นี่นะครับประมาณนี้ แกะ cool time แล้วก็ ยูนิคอร์นเป็น cool time นะครับแล้วทีมสุดท้ายที่ใช้เป็นหลักเลยคือตีไวโฟกาโต้ สมุนไพรเอาไว้ตีทีมตีไวด้วยกันเองหรือทีมเอสเปรสโซ่เนี่ยมักจะโดนทีมนี้นะครับนี่เราเคยสอนไปหมดแล้วไปย้อนดูได้เรียงเอ่ยเหลือเวลาอีก2นาที30กว่าวินะครับเรามาลุ้นให้กับ top เซิร์ฟกันดีกว่า ลองดูซิว่า ใครจะได้ที่1ไปครองในซีซั่นนี้นะครับเอาใจช่วยคนไทยนะแต่จะทันหรือเปล่า โอ้พี่เขาไม่น่าจะทันนะครับทุกคน มันห่างกันเกือบจะ100ถ้วยคือต้องตีจริงแล้วก็รีแบบอย่างเร็วและ2นาทีเนี่ยยังไงก็ไม่ทันนะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวก็ รอดูการรีวิว Kingdom Pass แล้วก็ลุ้นกันว่าเราเนี่ยจะจบอันดับประมาณเท่าไหร่ ผมว่าน่าจะยืนได้ประมาณ top 100เนี่ยแหละ นี่ แนะนำให้สุ่มนะครับสำหรับไอ้เจ้า กัปตันคาเวียตัวนี้เก่งมากแต่อาจจะยังไม่ค่อยเจอคนใช้แต่ผมบอกเลยผมใช้มาแล้วมันโอเคการันตีช่วงนี้คนอาจจะไปหาพวก ไอ้ Black Pearl กันมากกว่าไงตัวนี้มันเลยดู drop นะครับไปสุ่มก่อน เดี๋ยวได้เพชรมาอีกแล้วก็สุ่มอีกถึงแม้จะเกลือเราก็ไม่ถอดใจนะครับ ตาแดงว่ะ <laughs> แบล็คเบอร์รี่ นี่แบล็คเบอร์รี่มา ไม่มีอะไรให้แลกเลย ตอนนี้ก็จะแลกแต่ตั๋ว เร่งเวลานะครับ นี่ skin มีดองเอาไว้ประมาณหนึ่ง มีอะไรขึ้นมา นี่ Black Pearl Black Pearl ก่อน re season ขอหน่อยขอหน่อยอุ้ย <laughs> น้ำหมึกว่ะ เฮ้ยได้อีกเว้ย ได้2ทีนะครับ ตกใจนะกล้ามกวนตีน <laughs> ใครเชิญนะครับไอ้นักกล้ามนะ โอเคผมว่าน่าจะรีแล้วมั้ง กดเข้าไป เหลืออะไร40วิโอ้โหตื่นเต้นว่ะทุกคนตื่นเต้นว่ะเฮ้ยเราตีส่งท้ายดีไหม ทีมนี้ผมว่าผมตีได้นะตีส่งท้ายเลยเอสเปรสโซ่ เราน่าจะชนะได้นะ ตึงจริงตึงจริง ล็อกบัฟเมื่อวานนะครับผมทำคลิป ไม่ใช่เมื่อวานวันนี้ผมทำคลิปในส่วนของทีม อโฟกาโต้คาเวียแล้วก็เข้าไลน์ไปทีมนั้นโอเคมากนะครับในการเจอกับเอสเปรสโซ่เนี่ยเอสแม่งแตกอย่างแตกรับคาบอะ ไปลองดูได้ work จริงตีระดับประมาณ Master 1ของเซิร์ฟเพียวได้สบายๆนะครับดังนั้นมันดีการันตีเลยแต่คุณก็ต้องอึดเหมือนกัน top พันนะครับคนนี้ แต้มน่าจะตัดอยู่ที่ 4,600 กว่าๆนะ ถึงจะขึ้น Grandmaster ได้ ไปเดี๋ยวไปลุ้นกันอยากจะถลุงเพชรแล้ว <laughs> อู้ไม่ทันนี่หว่าได้เยอะขนาดนี้ตกใจโอ้โห re season แล้วครับไม่ทันนะ <laughs> แล้วอยู่ในช่วงคาบเกี่ยวโอเคเราก็สามารถยืน Grandmaster 3ได้ทั้งที่ season เนี้ยเวลาแล้วก็ไม่พอนะครับตั๋วเหลือยั่งเยอะเลย เฮ้ยเลขสวยด้วย657ว่ะ4818นะครับ ได้หมดนะ ไม่ว่าจะเป็นโปรไฟล์ top 500โปรไฟล์นู่นนี่นั่นเราได้หมดแล้วนะครับ โอ้73ของเซิร์ฟเฉยเลยมันเด้งขึ้นมาเองไงในตาสุดท้ายนะครับแลกเสร็จเพียวแลกเสร็จคอตเต็ดนะครับนี่ อันนี้ไม่แลกละกันแนะนำให้มากดแลกในส่วนของ It Aurora แล้วก็อาเซตคุกกี้ที่มันเป็น meta หลักๆหรือตัวที่เราได้ใช้งานนะครับ ทีนี้เฮ้ยเมื่อกี้ดูไม่ทันว่ะว่าใครจบอันดับหนึ่งแต่ไม่เป็นไร <laughs> ต่อไปรับรางวัลก่อน อ่ะเพชรเรามี 25,000 ว่ะเดี๋ยวจัดเต็มนะครับ สุ่มให้หมดไปเลยผมอยากจะถลุงมากตอนนี้ไม่อยากจะดองแล้วยิ่งเราดองเท่าไหร่เราจะยิ่งตามหลังคนอื่นมากเท่านั้นนะครับถูกไหมดาวเราก็ไม่ขึ้น แล้วในแพทเนี้ยใครที่ยังไม่ทำเป็น10ดาวมันจะตามหลังคนอื่นเยอะมากผมเลยต้องลุยนะครับไป เพื่อได้ Black Pearl ในช่วง re-season หุยมาวะตัวไมเลดมาเติม ยังไม่เห็นแม้แต่เศษ Black Pearl นะครับขอหน่อยขอหน่อย แต่ช่วงนี้คือ rate เกลือมากครับ ผมเปิดไม่ได้ตัวดีๆเลย สุ่มไปเยอะมากนะครับวันนี้ 2-3 ID อะไม่ออกจริงๆว่ะเฮ้ยโอ้โห รับของฟรีก่อน เพชรอารีนาเนี่ยเขาว่าดวงดี 20,000 กว่าจัดไปครับ Black Pearl โอ้โหซีรอน ไป เฮ้ย skip เลย skip เลย Black Pearl โอ้โหกัปตันคาเวีย <laughs> เอา เฮ้ยดวงดีเฉยว่ะซากุระนะครับ ซากุระก็ได้ใช้บ้างในการตีบอสกิลอู้ย กูเกลือมานานวันนี้ขอแอคหน่อยละกัน skip cutscene ขึ้น ถ้า cutscene ขึ้นนะครับแสดงว่าเราจะได้ Black Pearl ไปมาโอ้มา2ตัวรอลุ้นก่อนว่าตาหวานไหมนะครับตาหวานโอ้โหตาแดง Black Pearl ไม่มาแม้แต่เศษว่ะ นี่ล้างเกลือก่อนสมบัติสุ่มไม่ให้หมดไปเลย ล้างเกลือ ไปครับ1 2 3โอ้โห หนักเลยครับงานนี้ เป็นเศษอะโฟกาโต้มานะ เดี๋ยวเหลือไว้สัก 3,000 ละกันนะเฮ้ยเหลือไว้สักพันกว่าๆก็พอไม่น่าจะได้ใช้อะไรแล้ว โอ้โหจบแล้วครับ จบแล้วครับ <laughs> อยากเล่น Black Pearl กับไอ้เจ้าใน มันชื่ออะไรวะกัปตันคาเวียผมค่อนข้างจะ อยากปั้นมาใช้เหมือนกับ ID รองนั่นแหละแต่วันนี้มันได้แค่ดาวเดียวไงไม่เพียงพอต่อการใช้งานของผมนะครับก็เลย หยุดไว้ก่อน ดาวคุกกี้เราก็เพิ่มประมาณหนึ่งเลย ถ้าจะอัพนี่ต้องอัพซากุระนะครับ เอาไว้ตีบอสเทวทูตไอ้นรกตัวกลางเฮ้ยเดี๋ยววันนี้เขามีในส่วนของ การตีบอสกิลนะครับเดี๋ยวเราตีไม่ใช่เดี๋ยวเราตีเราเข้าไปดูให้ละกันว่าเขาปรับเป็น9ไม้ยัง พอดีเลยนึกได้นะครับ จะได้รางวัลอะไรจากกิลไหมเนาะถ้าได้อีกเราก็ได้สุ่มอีกนะครับ อันนี้เป็นกิล ID หลัก <laughs> ก็ชิวๆกันไป นี่ไง เห็นไหม บอสนะครับจะกลายเป็นว่าจาก8ไม้เนี่ยเป็น9ไม้แทน คือดีแบบนี้แจ่มเลย รับเพชรได้มีไหม มีเพชรให้เรารับไหม ไม่มีวะ <laughs> หมดแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวทีนี้เราไปดูในส่วนของ Kingdom Pass กันดีกว่า Pass ซีซั่นเนี้ยอยากจะรู้ว่ามันจะเป็นอะไร ในใจอยากให้แจกพวกตั๋วเร่งเวลากับ เศษท็อปปิ้งมากกว่า ดาวลูกกวาดนะครับ ผมมีจนเกินพอและ เบื่อด้วยนะ <laughs> เบื่อจะมาแบบ ใช้อันเดิมๆอ่ะมันต้องมีใหม่ๆบ้างนะ อยู่ไหนเอ่ย ไหนวะ Kingdom Pass อันนี้ไง Kingdom Pass ซีซั่นนี้ อู้เติมทุกคนเติม สำคัญมากนะครับ ผลิตชิ้นส่วนท็อปปิ้งตามเวลา มาปรบมือสิรออะไร ของดี โอเค เดี๋ยวก็ เดี๋ยวไปเติมกับทางร้านของเรากันดีกว่านะครับ ร้าน Cookie Land Shop ให้บริการเติมเกม Cookie Run ราคาดีมาก ปลอดภัย รวดเร็วทันใจ ประหยัดด้วย ไปดูนะครับทุกคน โอเค เดี๋ยวเจอกัน โอเคครับ ก็กลับเข้ามาเลย เป็นไง เติมไวทันใจไหมอ่ะ เดี๋ยวทีนี้เรามาดูกันนะครับ เป็นยังไงเอ่ย มันเหมือนจะมีการนั่งคุยกันได้ด้วยนะ นี่ ขอให้มันเล็กทีเถอะ แม่งไม่มีที่จะวางและบอกตรง <laughs> เมืองเต็มทุกคนเมืองเต็ม นี่ตรงนี้อาจจะได้อยู่มั้ง Kingdom Pass นะครับ อันนี้ วางได้ไหมวางได้ไหมวางได้ วางได้นะครับ กดเลยนี่ แล้วทีนี้เราก็อัพนะครับ เป็นเลเวลอะไรก็ว่ากันไป เอ้าหุย งานเข้าเขาทุกคนโนมผมไม่พอนะ เป็นครั้งแรกที่โนมใน ID เนี้ยไม่พอ เพราะผมมีโนมทั้งหมด 6 ตัวนะครับ แม็กแบบสุดๆเลย โคตรสุดโคตรตึง <laughs> เป็นไปได้ไงวะเนี่ย เดี๋ยวเร่งเวลาได้ไหมเอ่ย ตัวนี้มัน 5 นาที อ่ะพอดีเป๊ะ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 เลย โอเคครับ อันนี้คือแลนด์มาร์คเก่าวันนี้นึกคืมยังไงไม่รู้มาไล่อัพแลนด์มาร์คไอ้พวก Kingdom Pass ที่เคยค้างเอาไว้นะครับ อ่ะลองมาดูกัน โอ้โห น่าจะยาวอ่ะ ขออภัยทีเพราะเราเนี่ยไม่ได้ดอง ในส่วนของตั๋วเวลาไว้เลย อ่ะ40 กว่าวิ เฮ้ย ตัวเร่งเวลาความเร็ว1 ชั่วโมงเฮ้ยจริงอะ จริงอะไม่น่าเชื่อมันแจกมาจากไหนวะเราเอาดิ อุ้ย16 นาทีเฮ้ยผมว่าดีนะครับนี่เดี๋ยวดูวิจัยตันเดี๋ยวดูวิจัยตันหลายอันนะวันนี้ มันแจกตอนไหนวะไม่ได้สังเกตนะครับทุกคนนี่วิจัยผมเกือบจะตันแล้วที่เป็นอันหลักๆเนี่ยเหลือแค่2อันนี้เท่านั้นนะครับ ตกใจ ตกใจจริงเดี๋ยวอัพเลยละกัน ช่วงนี้รู้สึกว่าจะใช้ สายป้องกันเนี่ยยังไงก็ใช้เนอะดังนั้นเราอัพก่อนเลยละกันนะครับ3 วัน 3 วันแล้วก็เร่งไปดี ได้อีก32 นาทีนะครับ perfect แบบนี้ perfect มากแม่งแจกมาตอนไหนวะ ถ้าไม่กดดูนี่ไม่เห็นนะครับอ่ะเดี๋ยว <laughs> ตรงนี้กลับมาตรงนี้ก่อน มันจะเหมือนกับ ร้านอะไรสักอย่างหนึ่งให้นั่งกินกันได้นะครับหาคุกกี้มานี่มือมานั่งนี่ดิ นั่งได้ครับทุกคนอารมณ์ก็จะประมาณนี้เลยสำหรับคนที่หลงรักในการตกแต่งเมืองนะครับ วันนี้เราชิวๆกันนะโอ้โหไม่มีอะไรให้แลกเลยว่ะ <laughs> เฮ้ยผมกำลังตกใจกับตรงนี้อยู่ คือมันแจกมาเยอะจังวะ ไม่น่าเชื่อนะว่าแม่งจะกล้าขนาดนี้ หาตัวเลี้ยงเวลาก่อน เฮ้ยเมื่อกี้เราสุ่มคุกกี้มาใช่ไหมนี่เลยแลกเลยแลกเลย โอ้ อิดออโรล่าของอะไรเนี่ยเรามีพร้อมนะครับ สุ่มไปเลยละกันไม่ดองละเพชรเดี๋ยวก็คงจะได้เพิ่ม สุ่มไปก่อนเอาไมเลดนะครับ แบ็คเพร์ลแม่งไม่มาวะ <laughs> เกินไปนี่ ผมมีความฝันเลยก็คือวิจัยตันนั่นเองนะครับเป็นสิ่งที่อยากให้มันเกิดขึ้นที่สุดแล้ว ใน ID นี้นะ แล้วก็ ID อื่นๆเนี่ยคงจะรีบๆทำตามกันเนี่ยแหละแต่อันนี้มันอาจจะเน้นกว่า โอ้โหอันไหนเยอะเกินเนี่ยเราก็ส่งได้นะครับ นี่แลกไปเลย มีตั๋วเวลาไหม ไม่มีว่ะ เนี่ยมันแจกอะไรบ้างวะเนี่ย เด้งมา อ๋อพิมพ์ตัดมาว่ะทุกคนเรามีพิมพ์ตัดแล้ว วันนี้เราชิวๆไปด้วยกันนะครับคลิปนี้ แบ็คเพิล ไมเลดมาเว้ยเท่าไหร่ก็เอาแล้วตอนนี้โอ้โห300นะครับสวยงามเราสุ่มไปเรื่อยๆนะครับห้ามดองเด็ดขาด ดองเมื่อไหร่คุณตามคนอื่นไม่ทันนะครับยกเว้นคุณจะเป็นเจ้าพ่อแห่งการเติมเนี่ยอันนั้นทัน <laughs> โอเคเหลือ15 วิอุ้ยไม่น่าเชื่อวิจัยผมเดาไว้อีกประมาณ3 เดือนน่ะมันถึงจะเสร็จทั้งหมดในเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยมันตันหมดแล้วไงที่มันเกี่ยวกับตัวคุกกี้นะครับคุกกี้ผมเนี่ยเรียกว่ามันเกือบจะถึงจุดแบบสูงสุดของเกมนี้หมดแล้วในด้านของที่เราจะทำได้นะไม่นับท็อปปิ้งเพราะท็อปปิ้งเนี่ยเราไม่มีทางกำหนดมันได้เลยถูกไหมว่า buff มันจะได้แบบไหนคือต้องตีบวกอย่างเดียว แต่อันนี้เราสามารถทำให้มันมากขึ้นได้นะครับ โอเค เหลืออีกแค่ ไม่กี่อันกดไปเลยละกันนะครับ โอ้5 วันนานมาก5 วัน 5 วันทุกคนไป5 วัน <laughs> โอเค ก็ขอบคุณนะครับที่แจกตั๋ว1 ชั่วโมงมาทำให้มันตันไปอีก1อันนะในช่องนี้ เดี๋ยวลองคำนวณดิ1ช่องเนี่ยใช้5 วันก็ตีไปว่า5 วันตีไปเลย6 วันละกันนะครับ6 1 6 6 2 12และอันนี้มันต้องใช้เท่าไหร่6 3 18นะครับ18แล้วก็ต้องบวกอีก3 วันตรงนี้19 20 21 21นะครับอุ้ย21ช่องนี้จะเสร็จหมดแต่มันน่าจะเร็วกว่านั้นเพราะผมจะกดใช้ตั๋วมาแลกเรื่อยๆ21แล้วใช่ไหม ก็ตีไปว่าเมื่อกี้ตีไปตรงนี้20ละกันตรงนี้อีกเท่าไหร่วะ ถ้าเป็นเลเวล 8/10 เนี่ยตีไปเลยว่าใช้ประมาณ9 วันนะครับ9 1 9 9 2 18 9 3 27 9 4เอ้ย9 9 4 36 9 5 45นะครับนี่ก็ประมาณ2 เดือนแล้ว แล้วก็มี ของสายระเบิดกับสาย support ที่เป็นเลเวล 9 อยู่แล้วนะครับ อันนี้ใช้ประมาณ อีก 5 วัน 45 50 โอ้โห อีกประมาณตีไปเลยไม่เกิน 3 เดือนทุกอย่างตัน อีกแค่นิดเดียวทุกคนสู้ <laughs> วันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ มา พูดคุยกันเพลินๆนะ ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายครับ